สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งมีสบู่จะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้ค่ะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ เป็นสบู่สมุนไพรแท้ 100% ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีมะเขือเทศที่อุดมไปด้วยวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C ที่จะช่วยเรื่องลดสิว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผลัดเซลล์ผิวของเราให้ดูกระจ่างใส แล้วก็ลดรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นสมุนไพรกวาวเครือขาวนะคะ เป็นสมุนไพรที่จะช่วยทำให้ผิวดูเต่งตึงเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวล แล้วตัวสุดท้ายน้ำผึ้งค่ะ จะทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์แล้วก็ ลดอาการอักเสบของผิวได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สบู่ตัวนี้สามารถล้างเมคอัพได้ ก็คือที่เราแต่งหน้ามาเนี่ย เราสามารถเอามาล้างหน้าได้ ล้างเมคอัพได้สะอาดหมดจดเลยค่ะ นี่คือสบู่ที่แป้ง love มาก คือเวลาอาบน้ำแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ พอหลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็รู้สึกเลยว่าผิวเราดูนุ่มเด้งแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น เป็นเคล็ดลับดีๆที่อยากจะบอกต่อทุกคนนะคะ อย่าลืมลองไปใช้กันนะคะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวค่ะ